สวัสดีครับ ผมออสวีระเอ็นดูเจ้าของ endublog.com คลิปนี้ผมจะมาแนะนำสมุดบันทึกรายสัปดาห์หรือว่า Weekly Planner เล่มหนึ่งที่มีหน้าบันทึกคล้ายกับสมุดบันทึกของ Planner passionplanner.com ผมรู้จัก Passion Planner ผ่านทางการแชร์ของเพื่อนๆบน Facebook เข้ามา จึงมีความสนใจอยู่ เพราะว่าเป็นคนชอบบันทึกสมุดบันทึกอะไรเรื่องราวต่างๆ ลงสมุดอยู่แล้ว ก็เลยไปที่บล็อกของเขา แล้วก็พบว่า Passion Planner ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะได้รับการสนับสนุนระดมทุนจาก Kickstarter 2014 มาแล้ว ในบล็อกเขาจะมีฟรี Weekly PDF ให้ดาวน์โหลดอยู่ด้วย ซึ่งเป็นของฟรีนะฮะ มีให้เลือกทั้งขนาด A4 และ A5 แต่ถ้าจะโหลดมาลองใช้งานผมแนะนำว่าให้เป็นขนาด A4 ดีกว่า พิมพ์ออกมาใช้สัก 2-3 ชุด เมื่อพิมพ์ออกมาแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ หากใครดูวิดีโอแนะนำของทาง Passion Planner อยู่แล้ว จะเห็นว่ามันจะมีรายละเอียดส่วนอื่นๆ นอกจาก Weekly Planner ด้วย แต่ที่เขาให้ฟรีมาก็น่าจะเพียงพอกับการใช้งานนะฮะ ผมเองก็ได้โหลดมาใช้ดู แล้วก็หลังจากที่ทดลองใช้ไปประมาณ 2 สัปดาห์ก็รู้สึกว่ามัน work ดีนะ นี่คือตัวที่ผมใช้ทดลองบันทึกดู ซึ่งก็พบว่าดีครับ มันทำให้คนที่ไม่ค่อยจะมี plan ในการทำงานรายวัน ช่วยมองเห็นว่ามีอะไรบ้างที่ต้องทำในแต่ละวัน อะไรสำคัญ อะไรไม่สำคัญ อะไรที่สำเร็จไปแล้ว อะไรที่ยังไม่ได้สำเร็จ แม้ว่าทางบล็อกของ Passion Planner จะวางขาย หรือเรียกว่าสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ วางขายใส่สมุดบันทึก Passion Planner ในราคาที่ไม่แพงนักก็ตาม จะอยู่โดยราคาเล่มเล็ก คือขนาดประมาณ Pocket Book จะอยู่ที่ราคา 20 เหรียญ ส่วนเล่มใหญ่ขนาดประมาณเกือบ A4 จะอยู่ที่ 30 เหรียญ สำหรับปี 2005 เป็นราคาลดแล้ว แต่ว่าการจัดส่งจะจัดส่งตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป ทำให้รู้สึกว่าช้าเกินกว่าที่จะสั่งซื้อ เพราะคงจะล่วงเลยไปเดือนหนึ่งแล้ว ผมจึงได้ไปเดินหาสมุดบันทึกที่มีหน้าตาคล้ายๆกันดู ซึ่งก็เจอกับสมุดเล่มนี้ครับ Weekly Planner เล่มนี้วางขายอยู่ใน B2S Central ซึ่งเขามีตัวอย่างเล่มตัวอย่างให้เปิดให้ดู ซึ่งทำให้เราเห็นไอ้รูปแบบของตารางบันทึกภายในที่มีความคล้ายคลึงกับสมุดบันทึกของทาง Passion Planner ตัวของเล่มจะมี จำนวนหน้า 64 หน้า ซึ่งหมายความว่ามันจะใช้งานได้ประมาณ 32 สัปดาห์ ซึ่งถ้าเราจะใช้งานได้ครบ 1 ปี เราก็ควรจะซื้อมา 2 เล่มนะฮะ ดูทั่วๆไป หลังเล่มจะเห็นว่า Made in Japan น้อยเล่มนะครับที่จะ Made in Japan เพราะว่า Made in Japan นั้นได้ชื่อในเรื่องของ กระดาษและการพิมพ์ที่ดีเยี่ยม ด้านหน้าจะเป็น กระดาษที่มีผิวสัมผัสคล้ายๆกับกระดาษ100 ปอนด์สมุดวาดเขียนนะฮะ ส่วน ปกในจะพบว่ามีคำแนะนำ การใช้งานเป็นภาษาญี่ปุ่นแน่นอนครับอ่านไม่ออก แต่น่าจะทำความเข้าใจได้ไม่ยาก สำหรับหน้ากระดาษด้านในนั้น จะไม่มีการลงวันที่ หรือ ตัวเลขหมายเลขสัปดาห์เอาไว้ให้เราก่อนแล้วนั่นหมายความว่ามันจะให้อิสระในการที่เราจะบันทึกว่าสัปดาห์ไหนเป็นสัปดาห์ไหน ส่วนที่ดูออก จะ ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่คือ ส่วนที่เป็นช่วงเวลาของตีหนึ่งถึงตีห้าซึ่งคาดว่า คนส่วนใหญ่จะ ไม่น่ามีกิจกรรมอะไรในช่วงนี้ทำให้ดูสิ้นเปลืองหน้ากระดาษที่จะนำไปใช้อย่างอื่นอยู่เหมือนกัน เพราะว่าส่วนนี้ Passion Planner ลงเวลาของวันหยุดไว้ที่ สี่ทุ่มครึ่ง และเริ่มต้นตอน 6 โมง หากใครสนใจ Weekly Planner เล่มนี้สามารถไปซื้อได้ที่ B2S ที่เซ็นทรัลนะครับ รู้สึกว่าจะไม่ได้มีทุกสาขานะครับ ที่ผมเห็นแล้วก็ซื้อมานี่มาจาก B2S สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ แล้วก็เซ็นทรัลพระราม 2 จริงๆแล้ว Weekly Planner ชุดนี้ มันจะมีเล่มอื่นด้วยคือเป็น Daily Planner กับ Monthly Planner คือสมุดบันทึกรายวันกับสมุดบันทึกรายเดือนด้วย แต่เนื่องจากรายละเอียดของ เล่มนี้จะเป็นการบันทึกรายสัปดาห์ที่เหมือนกับ Passion Planner ทำให้ตรงกับความต้องการของผมมากกว่า สำหรับคลิปแนะนำ Weekly Planner คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ